ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าที่ทรงรักษาอาการป่วยของข้าพเจ้าให้หายดี เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะข้าพเจ้ามีอาการปวดหลังนะคะค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ชาลงไปถึงเท้านะคะทำให้ไม่สามารถที่จะเดินได้ ไม่สามารถที่จะนั่งได้ต้องนอนตลอดเวลานะคะแล้วก็ข้าพเจ้าได้ไป ที่โรงพยาบาลนะคะคุณหมอก็วินิจฉัยว่าข้าพเจ้าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยข้าพเจ้าก็เข้าไปรับการรักษาตัวนะคะคือกายภาพบำบัดสัปดาห์ละครั้งหรือบางทีเดือนหนึ่งก็คือ2ครั้งนะคะแล้วก็ทานยาที่คุณหมอจัดเตรียมไว้ให้นะคะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็คืออาการเหล่านี้เนี่ยทำค่อนข้างเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของข้าพเจ้าเป็นอย่างมากนะคะจนกระทั่งเมื่อเดือนตุลาคมนะคะมีค่ายเดินในพระวิญญาณข้าพเจ้าคาดหวังอย่างมากว่าพระเยซูจะรักษาข้าพเจ้าให้หายดีจากโรคที่ข้าพเจ้าเป็นอยู่นะคะแล้วก็ในค่ายคืนที่2นะคะข้าพเจ้าก็ได้เดินออกมาให้อาจารย์แมทธิวนะคะก็คือได้อธิษฐานเผื่อแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือในขณะที่อาจารย์ได้วางมือข้าพเจ้านะคะก็คือด้านข้าพเจ้ารู้สึกนะคะ ร้อนบริเวณกลางหลังเนาะแล้วก็วูบลงมาจนถึงเท้านะคะแล้วก็ทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยรู้สึกเบาตัวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะแล้วอาจารย์ก็ได้ย้ำนะคะกับข้าพเจ้าว่าในขณะที่อาจารย์ได้อธิษฐานเผื่อก็คืออาจารย์เห็นทูตสวรรค์นะคะที่กำลังจัดกระดูกของข้าพเจ้านะคะให้เข้าที่อยู่นะคะ
ผมเห็นอะไรรู้ไหมตอนที่อธิษฐานเพื่อคุณ
I saw an angel
ผมเห็นทูตสวรรค์ตนหนึ่งนะมา
and fix your vertebrae.
แล้วก็นะครับมาดัดกระดูกของคุณนะครับ
It is not just heat. The pain has gone.
มัน ไม่ใช่แค่
Do whatever you cannot do.
ร้อนแต่ว่าความเจ็บปวดไป
Hallelujah.
ผ่านเหตุการณ์นี้คือทำให้ข้าพเจ้าเชื่อนะคะแบบ 100% เลยว่าพระเยซูรักษาข้าพเจ้าให้หายแล้วนะคะในคืนนั้นเองที่ข้าพเจ้ากลับบ้านไปปกติข้าพเจ้าเวลานอนก็คือจะมีอาการค่อนข้างที่จะตึงหลังเหมือนมีอะไรบางอย่างที่แบบเรานอนแล้วแบบมันไม่สบายตัวมันกดอยู่ด้านหลังของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาก็คือข้าพเจ้านอนหลับแบบเบาสบายจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ไม่มีอาการปวดแล้วข้าพเจ้าก็ไม่ได้ทานยาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะนี่คือการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของข้าพเจ้าแล้วก็บวกกับการอัศจรรย์ที่ในช่วงค่ายนะคะที่เราเองเนี่ยได้เห็นการอัศจรรย์คนที่เดินไม่ได้ก็สามารถที่จะเดินได้หรือคนเจ็บป่วยไม่สบายได้รับการรักษาอย่างมากมายนะคะวันนี้เนี่ยข้าพเจ้ามีความเชื่อนะคะว่าพระเยซูเนี่ยนะคะก็คือเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดแล้วก็พระองค์ทรงเป็นความหวังของเรานะคะเมื่อเราเองเนี่ยได้มาเชื่อในพระเยซูนะคะให้เราเองเนี่ยได้ใช้ความเชื่อแล้วเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ที่พระเจ้านั้นทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราอย่างแน่นอนนะคะ ข้าพเจ้าอยากหนุนใจนะคะทุกคนนะคะที่ได้มาในวันนี้นะคะอยากให้เราเนี่ยได้เปิดใจในการเชื่อในพระเยซูนะคะมีความเชื่อมีความหวังในพระองค์นะคะทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเราจะได้รับการอวยพรและรับการปลดปล่อยอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าความเชื่อจะทำให้เราเองเนี่ยได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะ